One, two, three, four, five, six, seven, eight.
อ่านะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่กับผม NGT นะครับ โอเค โอเค skin ใหม่ Power Rangers อืม อืม ไม่ skin ใหม่ใช่หรือเปล่า อือโอ้ skin กากนั่นเนี่ย What the fuck ใครวะเนี่ย เออ เออ อืม What the fuck นี่มัน เอาละครับ ดูเหมือนน้องผมจะแอบเล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืนครับ <laughs> Continue แล้วก็ ไม่ไม่ไม่ เคลียร์ โอ้ย อ๋อไม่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  อ่า วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านนะครับ แต่ก่อนจะสร้างบ้านเนี่ย เราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ เราต้องการพื้นที่ใหญ่ๆ ไม่ดีกว่า ไม่สร้างบ้านดีกว่าครับ เปลี่ยนใจแล้ว <laughs> วันนี้ ผมจะจะพามาท่านผู้ชมมาทำอลังการงานสร้าง นั่นก็คือคลิปสั้นของ Minecraft นั่นเองนะครับ คลิปสั้น นี่ มันจะอลังการงานสร้างขนาดไหน ไม่ไม่ปล่อย กระตุกนิดๆจะขุดออกทำไมเนี่ย อืม เอ้ยเร็วๆสิ มันคงต้องรีบมือกว่านี้อีกแล้ว วางมั่วๆแม่งไง โอ้ผมจะขุดออกทำไมเนี่ย อืม อืม ไม่ยังใหญ่ไม่พอ กดอยู่นี่จนเป็นตะคริวนี่แหละ นี่นี่นี่ นี่ อืม น่าจะใหญ่พอละ เดี๋ยวมันจะยาว เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลิปยาวซะแล้ว เตรียมพร้อมจุด สาม สอง หนึ่ง ไปละ จุดแค่อันเดียว บูม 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 โอ้โห โอ้โห แตกกระจาย อือหือ อ้าว อ้าว อ้า โอ้ย กระ โอ้โห โอ้โห อือหือ อลังการงานสร้าง นี่นะครับ คือประวัติศาสตร์ที่โลกต้องจดจำไว้ <laughs> นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ อ่า <laughs> เดี๋ยวผมจะเป็น เดี๋ยว แล้วผมจะเล่นกับ TNT คลิปสั้นๆอีกรอบนะครับ อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ